สวัสดีครับผมพบกับช่องแดนเลซิ่งนะครับผมวันนี้ของเยอะอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาหาเจ๊ตุ้มก่อนนะครับผม มาหาเจ๊ตุ้มก่อนนะครับผม เจ๊ตุ้มขายยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับ ดูนะครับผม
พอใจค่ะ
กระลำสวยๆนะครับผม
ขายยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ไม่ได้เห็นจะไปแบ่งใครใครเลยค่ะ
ดูนะครับผมวันนี้ของเยอะมากครับ ตัวก็สวยๆนะครับผม แตงก็สวยๆแตงจากบ้านอะ
ร้อยยี่สิบครับ
แตงร้อยยี่สิบ มันเศร้าเธอด้วย หญิงก็สวยนะครับโอ้มีเด็กมาขายด้วยนะครับผม
รอด้วย อะไรพี่แดงอะไรคะ
ดูนะครับผม
พี่แดงอะไรคะพี่แดง ขายของดีมากเลยค่ะวันนี้
ขายของดีมากไหมครับผม
ขายดีมากมากเลยค่ะทุกอย่างมีทุกอย่างค่ะ
ขายดีมากนะครับผม นี่ครับผม
มาจากช่องไหน
แดงหรือซิ่ง
มีทุกอย่าง
เออนะครับผม อันนี้ช่วงท้ายรถผมนะครับ นี่ ดูนะครับผมอันนี้ ลงมาจากบนเขานะครับ มาอยู่ข้างล่างหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับผม นี่นะครับผมรายงานหน่อยกระลำขายกี่บาทวันนี้
เบาเลยโอ้โหเบาเลย
เจ็ดสิบแปดสิบ โอ้นู่นเจ๊ใหญ่ครับเจ๊ใหญ่นั่งอยู่นู่น บอกครับวิดีโอนะครับ นี่นะครับผม นะครับแกขายของดีนะครับเอาไปเยอะเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ครับผม เยอะนะครับผมรอบๆรถผมนะครับ เนี่ย นี่ตาเลียงนะครับแกแกแล้วแกยัง ยังไม่แก่แล้วแกเลยครับ